แบบมันก็ กินเพื่ออยู่รอด คือถ้าถ้าไอ้เนี่ยเนี่ย กูให้ราคาสูงสุดอะไอ้ที่กูให้เจ็ดบาท
เหมือนซูชิโร่ว่าภูมิอะไรดีกว่า
เป็นไง ขายได้ปะ
แล้วไอ้เหี้ยนี่มันข้าวสวยไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะนี่อาหารหมา จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
intro เฮียอะไรอะ ของมาถึงแล้ว มีด
พ่อมึงอะ
เนื้อไก่
อ๋อเนื้อไก่
เนื้อไก่วะอันนี้อันนี้อะไรวะอันนี้แซลมอนเหรอ
เดี๋ยว
แซลมอนนอร์เวย์
มันว่าหน่อยเออ
ส่วนอันนี้ซาซาดีน
ซาบะ
ปลาซาบะ
ซาบะ
เราจะมาทำยังไงวะเพื่อน ดูแซลมอนดิไม่กินแบบ
วันนี้ fine dining ไง fine dining เออ
fine dining
fine dining ไง สรุปวันนี้เราทำอะไร
ก็คือก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าไอ้ไทยอ่ะมันเป็น MasterChef มาก่อน เออเนี่ยเห็นปะข้างบนนั่นอ่ะยังมี certificate แม่งอยู่เลยมันเคยไปแข่งตอนอายุเท่าไหร่
มสี่อะ
เออแล้วมันเข้ารอบห้าสิบคนสุดท้าย
ถ้าเป็นคนสุดท้ายเออ
เออได้ไปออกรายการ
ยอดครับสุดยอด
เราก็เลยมีความคิดว่าเราเชิญเพื่อนมากินเหล้าวันนี้แล้วแบบเราก็ได้เกริ่นไว้แล้วเหมือนอาทิตย์ที่แล้วในช่องของไอ้ไทยอ่ะมันก็ลงคลิปแบบทำสเต็กอะไรเงี้ยเออแล้วก็ส่งไปในกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็บอกให้ไอ้ไทยอ่ะมันแบบเกริ่นไว้ก่อนว่าแบบอยาก comeback ทำอาหาร
แล้วไงครับ
เออนั่นแหละมันก็โคตรเนียนเพราะมันทำคลิปจริงๆมันทำอาหารจริงเว้ยเราก็เลยสั่งอาหารแมวแบบเกรดคนกินได้มาเราวันนี้เราจะทำ fine dining ให้เพื่อนกินกัน
กูรับบทเป็นเชฟนะเว้ย
เออ
เตรียม full course ไว้ให้พวกมึงลองกินไอ้ตังลองแล้วไอ้ตังบอกสุดยอดคราวที่แล้วมา
เราไปเตรียมมึงมาก็กินปุ๊บแต่มันจะเป็นแบบเหมือนมันน้อยหนึ่งมันเป็นแบบ fine dining
เออแบบกูทำแบบ fine dining
มึงเคยเห็นป่ะแบบที่มันเป็นเหมือนไอไอซันทำอ่ะเหมือนแบบเป็น art อะแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะน้ำจิ้มเออนั่นแหละมึงอยากกินอะไรเพื่อนวันนี้มีมีปลา มีไก่
เออ มีเตรียม
มีแซลมอนมีซาบะมีไก่
แล้วก็เอออกไก่อกไก่แต่แบบอกไก่ซูวี
ตุย
ซูวี
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหายไปแล้ว
ไอ้ภูมิ ไอ้กูเว้ย
เชี่ยยังไม่ได้คิดเลยเหลือเวลาแค่สองชั่วโมง
ไม่คือแบบว่าทำอาหารหมาแต่แบบทำเป็นคนกินได้ด้วยแล้วแล้วมันต่างไงกับอาหารคนวะ
เออ ก็มันต่างอะมึงดูดิเป็นมึงปกติมึงกินเหรอมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
พี่โคตร
มึงดูดิ
ไม่อันเนี้ยดูแปลกสุดแล้วแต่ไอ้อันเนี้ย
เออไก่อะพอได้อันนี้ก็แบบ
อันเนี้ยปกติเออ
อันนี้กูก็ไม่
แต่แต่อันเนี้
อันนี้กูเป็น
ธรรมดา
ยแปลกอันนี้แปลกว่ะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่กิน มันมาสายเองมันต้องกิน มันมาสายเอง
คนมาสายรับโทษ
อุตส่าห์ไปรับอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ต้องมีอะไรแลกมันไม่มีอะไรฟรีในโลกเว้ย
ไอ้ภูมิรู้ใช่ไหมเนี่ย ไอ้ภูมิรู้ใช่ปะ
ไม่รู้มันนี่เหยื่อ
ไม่รู้ เหี้ย
นี่ซูชิซูชิเออ
เออ
เหี้ยโคตรเหี้ยมีเข้าเหรอ ไม่มี
เรียบร้อย
นี่ไงมีข้าวอยู่
เออ
เออ
มันจะ suspect ป่ะวะมันจะดู
ไม่หรอก แม่งหิวของฟรีจะตาย <laughs> เดียม
Nice.
ข้าวเย็น
ต้องล้างป่ะวะ
ไม่กูว่าต้องลองแกะแล้วดูก่อนว่าหนะกลิ่นมันแย่ไหมอะ
ๆอืมไม่เราต้องชิมเองก่อนมึงต้องเป็นคนชิมก่อน
แม่งจะคาว
มึงต้องชิม
อืมได้อยู่นะ
ปลากระป๋องอะ
ได้เออเหมือนปลาได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่มันไม่ได้แบบ
เฮ้ยเออแม่งไม่ได้เหมือนที่คิด แซ่บ
ข้าวสดใหม่เพิ่งหุงเมื่อกี้
ๆด้วยไมโครเวฟ เดี๋ยวข้าวใส่อะไรมั่งใส่
น้ำส้มสายชูเออกำลังใส่เลย
น้ำส้ม
Let's go
ไอ้เหี้ยมันทุกทุกชิ้นมันซ้อนอยู่ในนั้นวะ ไอ้เหี้ยมันไม่ออกอ่ะ
ช่างแม่งทำเป็นชิ้นเดียวเลย
เออทำเป็นชิ้นเดียวไปแล้วกูว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ
พวกมาสายนัดเรามาสายนะโดน สีไม่ไม่น่ากินเลยไทยไม่ได้ว่ะกูไม่ได้กูต้องเอาอีกว่ะ เออได้อยู่ได้อยู่นะโอเคเรียบร้อย
ร้อย
เรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนู
นี่หรือว่าใส่น้ำมันคู่กับซอสสักอย่างลงไปให้มันแบบ
เออให้มันนัวๆหน่อย
เออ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 อย่างนั้นก็ได้
เชฟ ไก่ซอสเกาหลี
เออ
ซอสญี่ปุ่นอะไรอีก
มันตอนญี่ปุ่นไอ้เหี้ย เชื่อแต่ข้าวมันไม่ค่อยเกาะตัวว่ะ
ที่มือบิก้านะครับทุกคน
รสมือเขาเรียกว่ารสมือของจริง ล้างมือแล้วล้างมือแล้ว
ใช่ครับมือครั้งมือแล้ว
ล้างแล้วล้างสองรอบแล้วด้วย แม่งไม่หายร้อนสักทีข้าวอ่ะ
เออ
ผัดไม่ไป
เออ
เออ
เออได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ก็อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
มึงจะทำสองฝั่งไหมล่ะ
เออแล้วทำสองฝั่ง
ยังไง ปึ๊บ
กูว่ามึงต้องหาแบบผักชีอะไรมาโปะๆไว้ไว้แบบ
เออ
เออ
ตกแต่ง
ต้องตัดไว้ตรงไหนวะบนด้านบน
เออมึงอย่าวางไว้ข้างบนวะ
นั่นหมดเลยเหลือข้างๆวะ
เดี๋ยวตัดไว้ข้างๆกันแล้วค่อยเอาข้างบนก็ได้
ปกติผักชีมึง แล้วเราค่อยมือบิก้า <laughs> ขี้มือบิก้าอีกแล้ว
เพิ่งล้างเพิ่งล้างมาจากปั้นข้าวไง
กูยังไม่ล้างเลย
กูกูไม่แดก กูล้างหลายรอบแต่มึงดูเล็บกูดิ
ไอ้เหี้ยโคตรโซกอะ
ไม่แล้วกูตัดเล็บข้างเดียวเว้ยอีกข้างไม่ตัด
ทำไมข้ามไม่ตัดครับ
เออเอาไว้ดีดกีตาร์เอาไว้ดีดกีตาร์
แต่เล็บข้างเดียวไว้ช่วย
อ๋อ
นี่กูตัดข้างซ้ายแต่เล็บยาวละฮะ
อ๋อ เอาไว้ช่วย
ช่วยดิกีตาร์
ฮะ
เอาไว้ช่วยดีดกีตาร์ โรยพริกไทย อืม
เราต้องใส่อะไรที่มันแบบแฟนซีกว่านี้ได้ป่าวะเอานิ้วโป้ง
โอ้โห
เย่
เอามาวางไม่แบบเอา
อย่าเลย
ไม่แค่หยิบ
มาวาง
อ๋อแค่
แค่ชิ้น
เอาวาง
วางพริกเออ
แล้วก็แปะ
เอาวาง
ได้ได้
กลาง
เออได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
เออเออ
เยี่ยกูเห็นมะม่วง
เออไปเดี๋ยวนี้ก่อน
อืม
โคตรซกอะ
ถัดอย่างจานแรก
เยี่ยไม่แกะแล้วด้วย
โอเค
ใน
มาจานแรกจานแรกเสร็จแล้ว
เฮ้ยเชเชฟเวลาปั้นเขาแบบ
เอออย่างเงี้ยเพื่อนเออ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอย่างเงี้ยสักพักน้ำมันก็ออกมา น้ำข้าว
ไหนดูดิดูก้อนดิ
เออแม่งต้องแบบเอามือจุ่มน้ำอะ ไม่ตอนปั้นมันต้องปั้นแบบ นี้ปะ
เอออย่างนั้นแหละเออแล้วก็แบบเออ
เอามานี่นี่
โคตรสุกเนี่ยสี่ชิ้นแม่งไม่ได้ มันต้องเรียงด้วยบอกว่า ไม่เป็นไร
นี่เออแล้วเดี๋ยวแปะ นี่
แซลมอนชีส
เออเอา
เนาะ
ชีส
มายองเนสโรยแล้วก็แบบเผาไฟ
เออ
เฮ้ย เอาดีๆไม่ต้องเยอะพอแล้วพอแล้วเฮีย
เยอะหัวแม่งใหญ่จัด
ดูเฮียคนดู
ไอ้เหี้ยมายองเนสหายไปไหน
ฮะ
มายองเนสลงไปกอง
ไม่ได้เป็นชีสไหลไงเป็นชีสเยิ้ม
เออเออ
ปลาซาบะ
กินไปสิตรงนี้
ชื่อมันน่าเกลียดนะ เยอะโคตรน่าเกลียดอ่ะยังไม่ได้ชิมเลยชิมเลย
เป็นไงวะ
โคตรจืด เกลือหน่อยเกลือ นี่แบบ มีรสชาติมีรสชาติ
พริกไทยไหมพริกไทยเพิ่ม
ใช่ไหม
อุ้ยโคตรเข้มอ่ะ ใส่โคตรเยอะ
โหอันนี้โย
เออ
จืด
ยกไปวางที่โต๊ะครัว
คือเกมเหมือนกันเราย่อมันเป็นคิงเดิน
นี่ครับนี่ครับโอ้โห
ต้องมีธนู ได้เห็นคนมาต้องเกิด
นี่ครับโอ้โหใส่อาหาร นี่ครับ โอ้โอ้ยังไงภูมาแล้ว
ครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ย
อนุถึงแล้ว
เออมึงเคยมึงเคยเล่นเกมใน
ใช่ปะ
เนี่ยมาสเตอร์เชฟ
เออเฉย ซุปไอ้ดิก้ากับไอ้ตังลองลองแล้วคราวที่แล้วที่มันมา
กูแดกไปแล้วเมื่อกี้
มี ซุปต้ม
เฮ้ยเขา present อยู่
มึงฟังดี
ฟังฟัง
เขา present อยู่
อ่าซุปสมุนไพรจีนกับปลาซาบะเป็นผสมจีนกับญี่ปุ่น อันนี้เป็นท้องแซลมอนซูชิดิก้าช่วยปั้นข้าวให้อันนี้
เยี่ยมใส่มายองเนสเหรอวะ
ตัวนี้เป็นอกไก่ซอสเทอริยากิ
ซุย
ซู
อกไก่
อกไก่ซู
อกไก่
อ่ะลองแล้วแบบรีวิวให้ฟังหน่อยว่าเป็นไง
เฮ้ยมึงหลบให้พูดดิ
กูเรียนวิชาผู้ดีมา
มึงอ่ะอีกจานนึงอ่ะ ดูมันดิ
ไอ้เหี้ย
ซูชิมีอันเดียว
ซูชิเป็นเดียวแบ่งกัน
แย่งกินกิน
เที่ยว
อ๋อนี่ทองแซลมอนนะ
เออแซลมอน
เออ
grill มีชีสอยู่ข้างบนแล้วมายองเนส
เฮ้ยโอ้โห
รสมือเชฟเนี่ยเว้ย
นิ่มมากกูตอแหล
เออ
เชี่ย
เป็นไง
เชี่ย
เป็นไงเป็นไงรสชาติ
กัด
ไก่
แบบไม่มีอะไรเลยเหรอชิมไหมหนูเราลองได้นะ
เออขอบคุณ
ฮะ เชื่อมึงทำร้ายจิตใจขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไอ้
เฮียเพื่อนจะเปิดร้านนะเว้ย
กูยังกินเลย
เพื่อนจะเปิดร้านเพื่อนจะเปิดร้านมึงทำอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่จะเปิดร้านไม่กิน
ให้พี่ตั้มล้างมือก่อนใช่ไหม
ล้าง
เล็บกูดิ กูล้างหลายรอบสามสี่รอบ
เป็นไง
ไม่ได้
ไม่อันนี้อันนี้มันเป็นเมนูแบบ low level แบบเหมือนกับว่าเป็นเมนูแบบแบบไม่ได้คิดว่าจะขายจริงแบบขนาดนั้นแต่
เป้าหมายลูกค้ามันคือใคร
มันแห้ง
คนชอบอาหารคลีนมั้ง
มันแห้งหรอ
แห้ง
เออโอเค
มันโคตรแห้งเลย
เข้าใจเข้าใจแบบอกไก่มันแห้งไงมันอาจจะแบบไอ้นี่
เฮ้ยมึงเข้าเข้าไปยืนในเฟรมด้วยมึงก็
เอาถ่ายอยู่ตอนไหนอ๋อ
เก็บ record อยู่อ่าลองลองซุปลองซุป
มาดูมา
พอแล้ว
เฮ้ย
ใส่เพื่อนนี้เลยเหรอ
ถ้ากูกินแล้วไหมให้เพื่อนกิน
อ่ะเหรอ
คือซุปใส่
ใส่อะไรวะปลา
ปลาซาบะ
ปลาซาบะไง
พวกในปลาสลัดใส่เป็นซุปแล้ว
ไหนลองชิมดิ
ไม่ก็นี่แหละ create ไง
ไอ้หนังมันแบบหนังมันแบบ เดี๋ยวให้หมดก่อนเฮ้ยหนังมันแบบมันมันแบบไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่โก้โก้ลาวงการแล้ววะ
โลมาได้เชฟกินได้แล้ว
โลกมาสเตอร์เชฟกูไปแล้วเนี่ยลาวงการ
เฮ้ยซุปอร่อย
หอมใช่ไหมหอม
มันจืดจืดเกินอ่ะ
เอาจริงอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็อร่อยนะแค่มันแห้ง
อืม
โอเคมึงอันนี้อันนี้มีชิ้นเดียว
เออมีชิ้นเดียวต้องเลือกว่าใคร
มึงกับกูเลยมาเฮ้ยมึงเต็มมะเนี่ย
เลย Let's go.
อันนี้กินกันยังวะอ่ะก็
กินแล้วไง
ซูชิ
รสมือกูอะ
ปั้นจากใจอ่ะไอ้เหี้ยมันใส่มาตรงนี้ยังไงมันก็เหี้ย
เหมือนซูชิโร่ว่าคุณอะไรดี อันนี้ดีกว่ากู
เป็นไง ขายได้ปะ
แล้วไอ้เหี้ยนี่มันก็สวยไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันจำเป็น
ไม่มีข้าวญี่ปุ่นไง ขายได้ไหม
มึง
เอาตรงๆ
มึงให้เรตติ้งก่อนแต่ละอันเต็มสิบให้เท่าไหร่
ไม่เอาทีละจาน
กูกูกับสามคนตั้งใจทำเป็นอาทิตย์เลยนะเว้ยวางแผน
คือถ้า supply มันจำกัด
supply จำกัด
ลุกไม่ไปลงกับไอ้พริกเคี้ยเนี่ยใส่ว่าทำไมวะ
เอา
ตกแต่งไง
fine dining ไม่เคยเห็น
ไอ้นี่มันต้องกินได้ทุกอย่างเหมือนกันเนี่ย
เอาแล้วก็นี่กินได้ใครบอกกินไม่ได้มึงกินกันหรือยังอ่ะ
มันไม่เข้า
กินดิอุ้ยกิน
มึงไปไหน
เรียนก่อนอะไรเท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
อ่ะไก่ก่อนไก่ให้เท่าไหร่เต็มสิบ
เต็มสิบ พูดได้พูดได้
พูดไปเลย
กูสามคนเพิ่งเพิ่งเริ่มทำอาทิตย์เดียว
ไอ้เหี้ยเนี่ย แบบมันก็ กินเพื่ออยู่รอด เดี๋ยวสักสามเนี่ย
สามเต็มสิบ
เต็มห้าเออเต็มสิบ
เต็มห้า
ไอ้บุ้ยเท่าไหร่ไอ้บุ้ยเท่าไหร่เพื่อน
ให้ สักสี่
คือแต่ปกติอ่ะ
ไม่คือซอสมันยังอร่อยไงซอสมันโอเคแต่ว่า
สำเร็จรูป
อ้าวใช่เหรอ เออแต่ไก่อะ
ก็ปรุงปรุงปรุงแล้วก็ผสมเป็นไฟได
ปรุงอะไร
คือปกติอ่ะกูก็แดกของอย่างนี้นะเว้ย
นิ่งไม่ก็ไปทำแบบซอสสเต็กอะ
แต่แค่กูแตะแค่กูแดกเขาแบบมันจานละสามสิบสี่สิบบาทอะคือว่าถ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อ
กูให้ราคาของคนอ่ะไอ้เหี้ยกูให้เจ็ดบาท
กูว่าแพงไปเจ็ดบาทอะ
อนุวาให้เท่าไหร่
สี่
สี่
มึงกินเลี่ยงมึงให้
กินอันนี้ยัง
กินแล้ว
สี่มึงกินเลี่ยง
ไม่กินอันนี้
กินแล้ว
ได้ไหม
ไม่อันนี้ไม่ได้ให้ไงให้อันนู้น
อะไรอันนี้อันนี้
ไม่รู้กูไม่ให้
อันนี้ต่อไง
อันนี้เป็นไง
กินก่อน
มึงกินก่อนมึงกินก่อนเฮ้ยมึงไม่ใส่เยอะ
ไม่เอา ปลาสบายน้ำซุปก็ไม่ไหวเลย ชาตินี้ก็ไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยมึงดูสุกัสเนี่ยจิตวิญญาณนักล่าอาหารเขาเคารพอาหาร
เออ
กูล้างไก่
ทุกอัน
เนี่ยมันเคารพไหมกูเลยไม่กิน
ล้างไข่
อนุไม่เคารพอาหารเลยวะ
เคารพเลยเลยไม่กิน
เออไอ้ซุปมันอะไรเท่าไหร่
ซุปเหรอ
ที่ไหนเยอะแยะวะ
ไม่อยากทำร้ายจิตใจไง
สาม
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 เออเนี่ย
เต็มห้า
อันนี้ สองเต็มสิบไป
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวปิดคลิปได้ไหม
อืม
โอเค
โอเค
ก็ท่านก็ อันนี้คลิปเราก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มาดูผมทำอาหารหมาให้เพื่อนกินครับ
จริงไหมเนี่ย
ดูสองอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
กูหยิบซองให้
กูอยู่ในถังขยะกูโยนไปแล้ว
เออมึงทิ้งเรา
มันก็หมามันก็แดกได้
คนรั่ว
อย่าบอกนะนี่อาหารหมา
ใช่ก็แย่แล้วภูมิ
ก็ทุกอย่างนะ ใช่หรอ
ก็ทุกจาน
มึง
อันนั้นน่ะนะ
มึงคิดว่า
ได้รสแต่ข้าว
กูจะเอาแซลมอนให้หมากินเหรอเพื่อนให้มึงกินเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เอาดี
ไอ้เหี้ย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยาก อยากให้ผมมาทำอาหารหมาให้ใครกินอีกหรือว่าแนะนำแบรนด์อาหารหมาก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆผมกิน
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์เขาได้เลย
ก็ได้อะขอแค่แบบอยากอยากอยากให้รสชาติที่ขยับ
<laughs>
กูไปแดกกับเพื่อนกูไอ้เหี้ย
เป็นเฮียอะไร
โตแม่งจะไปเที่ยว
ไปกินอาหารจริงไง
เดี๋ยวแดกเพียวๆเลย
ดูว่าร้านพวกนั้นไม่ใช่เจนสองปลอมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะไอ้สัตว์ช่างแม่ง